สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กี่ห้องลอตโต้ VIP ย้ำว่าเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดกันนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวันนะคะ ก็ใครสนใจตัวช่วยสนใจโปรแกรมสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มเลยนะคะ ฟรีไม่มีค่าบริการนะคะ ก็เล่นสูตรคือร้อยบนบวก 3 เล่นปัก 10 ล่างก็คือกดล่างรูดหน้านะคะร้อยบนบวก 3 นะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องปวดหัวเราจะได้ไม่ต้องคิดเองเนาะสูตรเข้าตั้งแต่รอบที่ 32 จนถึงรอบที่ 37 นะคะ 3 รอบนี้เช็คสูตร หลังจากนั้นเราค่อยลงทุนตอนนี้เข้า 6 รอบแล้วนะคะ เข้า 6 รอบแล้วยี่กี้เขาจะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆ ไม่มีสูตรตายตัวแต่ว่าก็จะอยู่วนอยู่ในสูตรของแอดนี่แหละยังไงก็ไปดูไปติดตามได้ใน YouTube นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะพอแอดมีคลิปใหม่ๆอัพลงในแต่ละวันนะคะ ก็จะแจ้งเตือนให้กับสมาชิกที่กดติดตามไว้นะคะ ก็เข้ายาวๆเลยเนาะสำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมก็ลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูร้อยบนบวก 3 แต่ก่อนนำเล่นเช็คก่อนนะว่าสูตรนี้ยังเข้าอยู่ไหมหรือว่าหลุดไปแล้วนะคะ เราลองมาดูซิสำหรับคนที่มีโปรแกรมแล้วเอาตรงนี้ไปลงทุนได้เลย รอบที่ 38 นะคะ ปัก 10 ล่างก็คือกดล่างรูดหน้าเอาเลข 7 8 9 0 1 ไปเล่นปัก 10 ล่างเดี๋ยวรับฟังคลิปไม่จบนะ เดี๋ยวแอดจะมีเทคนิคการตัดลดต้นทุนนะคะ เดี๋ยวรับฟังให้จบเนาะทีนี้เราลองมาดูสำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมนะ เอารอบที่ 37 นะคะ ก็จะเอารอบที่ 36 มาคำนวณนะร้อยบนก็คือ 7 บวกค่าคงที่คือ 3 7 บวก 3 ได้ 10 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 0 มานับเพิ่มนะคะ มี 0 1 2 3 4 รอบที่ 37 ออก 4 0 5 4 6 ปัก 10 ล่างนะคะ ปัก 10 ล่างคือเลข 4 เลข 4 เข้านะ ต่อไปนะคะ รอบที่ 38 นะคะ รอบที่ 38 ก็จะเอารอบที่ 37 มาคำนวณสำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมนะ ร้อยบนก็คือ 4 บวกค่าคงที่คือ 3 4 บวก 3 ได้ 7 นะเพิ่มนะ7 8 9 0 1 รอลุ้นรอบที่ 38 นะ ทีนี้เรามาดูเทคนิคการตัดลดต้นทุนนะ เราก็จะเช็ค 3 รอบ เราจะเช็ครอบที่สมมติเราจะเช็ครอบที่ 33 34 35 เราจะลงทุนรอบที่ 36 นะคะ การเช็คก็คือว่าปัก 10 ล่างรอบที่ 33 ปัก 10 ล่างก็คือ 8 ทำสัญลักษณ์ไว้นะคะเข้านะเลข 8 ทำสัญลักษณ์นะ รอบที่ 34 ปัก 10 ล่างก็คือ 4 ทำสัญลักษณ์ไว้ รอบที่ 35 ปัก 10 ล่างก็คือ 8 ทำสัญลักษณ์ไว้ ทีนี้รอบที่ 36 เราจะลงทุนนะคะ เราจะดูว่าตั้งแต่ที่เราเช็คมารอบที่ 33 34 35 หลักไหนที่ไม่มีเราจะตัดตำแหน่งนั้นนะคะ ไม่มีตำแหน่งไหนบ้าง ตำแหน่งที่ 1 รอบที่ 35 เข้าเราไม่ตัด รอบตำแหน่งที่ 2 รอบที่ 34 เข้า ตำแหน่งที่ 3 ไม่มีไม่เข้าตัดได้เลยนะคะ ตัดได้เลยมีอีกไหมมีอีกตำแหน่งสุดท้ายเลยตำแหน่งที่ 5 ไม่เข้าตัดได้เลย แปลว่าจากปกติ 5 ตำแหน่งเราตัดออก 2 ตำแหน่งก็จะเหลืออยู่ 3 ตำแหน่งก็จะเอาเลข 0 เลข 1 และก็เลข 3 ไปลงทุนรอบที่ 36 เล่นปัก 10 ล่างก็คือกดล่างรูดหน้านะคะ ก็จะอยู่ที่ 30 ตัวนะคะ ถ้าเราลงทุนตัวละ 1 บาท ใช้ทุน 30 บาทนะก็ยี่กีจะให้ 1 บาทเท่ากับ 90 90 ลบต้นทุนเรา 30 กำไร 60 บาทเลยนะ ก็ถือว่ากำไรเยอะทีนี้มาดูรอบที่ 36 ออก 7 3 9 4 1 นะคะ ปัก 10 ล่างก็คือ 4 นะคะ 4 เข้า ถ้าเราตัดตำแหน่งที่ 3 เราก็จะได้ ก็แปลว่าใช้ทุนอยู่ที่ 4 ตัว เอาไปเล่นปัก 10 ล่างก็จะอยู่ที่ 40 ตัว 40 ตัวนะ ถ้าลงทุนตัวละ 1 บาทใช้ทุน 40 บาทนะคะ แต่ถ้าเราเอาตัดตำแหน่งที่ 5 ก็คือเลข 4 ก็คือจะหลุดไม่ได้นะคะ ที่ไอจะสื่อก็คือว่า ให้เลือกนะคะ สิ่งที่ตามมานะคะ สิ่งที่ตามมาก็คือความเสี่ยงเนาะความเสี่ยงการลงทุนมีความเสี่ยงหมดทุกอย่าง ทีนี้เราก็ต้อง มีความเสี่ยงเลือกเอาว่าเราจะลงทุนแบบไหนจะตัด 2 ตำแหน่งหรือ 1 ตำแหน่ง ถ้าตัดตำแหน่งที่ 3 เราก็จะได้ แต่ถ้าเราตัดตำแหน่งที่ 5 เราก็จะไม่ได้นะคะแอดก็มาลงเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดกันนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับฟังจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ